สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะเล่าเรื่องกำเนิดพระพุทธเจ้าในหนึ่งนาที ย้อนไปเมื่อ สองพันหกร้อย กว่าปีที่แล้ว พระนางสิริมหามายาเทวีทรงพระสุบินว่ามีช้างเผือกนำดอกบัวมาถวาย นั่นคือสัญญาณการจุติของพระโพธิสัตว์ ต่อมาพระนางได้ประสูติพระโอรสณสวนลุมพินี ขณะที่ประสูตินั้น พระโอรสทรงดำเนินได้เจ็ดก้าวและตรัสว่าเราเป็นเลิศในโลก ชื่อของพระองค์คือสิทธัตถกุมาร ทรงเติบโตในพระราชวังอย่างสุขสบาย จนกระทั่งวันหนึ่ง ได้เสด็จประพาสและได้ทอดพระเนตร เห็นคนแก่ คนเจ็บ คนตาย และนักบวชทำให้ทรงเกิดความทุกข์ใจ ทำไมชีวิตถึงเป็นแบบนี้ สิทธัตถกุมารถาม พระองค์จึงตัดสินพระทัยสละราชสมบัติออกบวชเพื่อแสวงหาความจริง จนในที่สุดได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์สรุปก็คือ พระพุทธเจ้าของเราเนี่ยทรงเป็นเจ้าชายที่สละความสุขส่วนตัว เพื่อค้นหาทางดับทุกข์ให้กับพวกเราทุกคนนั่นเองครับ